สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวกับแม่มะลิ ปลาเผาหัวปลา นี่แล้วก็ ผัดกะเพราปลากระป๋องสีสันหน้าตาสุดยอด พร้อมไข่เจียว ต้มไก่ถ้วยหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างนี่ ปลาร้าสับ มากินข้าวนำกันเดี๋ยวแม่ไปหาผักมาอยู่ กินเลยลูกกินซัดเลย กับข้าว อย่างเนี่ย
ผักไม่มีหน่อไม้กินหมดแล้ว
อะไรนะ
ไม่ได้ต้มอีก
นี่แหละ
เหลือแล้วลูก
ไม่ได้เอาจานมาใส่ กับเอามันเลยลูก อ่ะพี่น้องกินของกัน
พี่น้อง
เมืองบอลอยู่ ซ่อนไปใส่ขั้นหนึ่งเมื่อกี้ปล่อยเอามา
ใส่ส่วนกลาง
บ่ต้องใส่ซ้อนกลางลูกกินรวด กินบ่หมดก็เอา ให้น้าหน้าเข้า
ไปหมด
สุดยอด น้องฉันจ่อยบ่ทอดไข่ให้กิน นี่
ทอดเอง
นี่แม่ไม่ได้ทอดเลย
มันทอดกรอบนอกเนาะ มันทอดละเอียด
ทอดง่าย
ใส่หัวเลย บ่ค่ะ
ไม่ต้องเลยทอดครับ ไฟนี่ไม่ ควันเต็มบ้านเลย มื้อนึงว่าไฟไหม้บ้าน
กรอบนอกก็น้ำ
น้ำไม่เลยน้ำมันนะเพิ่นจะจุดแก๊สแล้วกับน้ำมัน ทอดไว้ ทอดน้ำมันไปโดนๆนะทั่วเพิ่นสิปรุงเครื่องตีไข่
มันเป็นคนซา
เพื่อเพิ่นสิทาแป้งหน้าเพิ่นอีก นี่นะ
ไฟลุกเลย คนสวยอย่างนี้
ไฟลุกบ่มื้อน่ะ
คนเก็บเฮียน
ฮะ
คน
แม่นบ่
ผัดกะเพราแซ่บบ่คะ
ครับแซ่บ กะเพราปลากระป๋อง เพิ่นโดนร้อนเทีย ปลากระป๋อง
กะเพราปลากระป๋อง
ปลาร้าสับนี่เนาะ ปลาร้าสับ เอาไปต้ม อื้อหือ แม่ใส่น้ำแข็งมา
ออกกินอ่อนอ่อน
มันถืกแข้ว เสียวฟันจะหน่อย ตักเลยลูก ตักเลย ไม่ต้องช้อนกลาง ตักเลย
ผู้ใดบ่เอิ้นเด็ดกะเพรา
ผู้ใดเด็ดกะเพรา
ใช่ค่ะ จ้า จ้า
เสร็จ เสร็จ
เรียบร้อย มีข้าวโต๊ะใส่ยา ลบเรียบร้อย
สั่นเลย
เรียบร้อย
จะเป็นสีน้ำ น้ำตกใจเลย
อ๋อ ต้มไก่
ไปมาลูก
ต้มไก่มื้อนั้นแม่ใส่ตู้ไว้เหรอ ต้มไก่เฮาเหรอ
บ่ ต้มไก่หน่อยหนึ่งเลย
แม่ใส่ตู้เย็นไว้ เบิ่งบอลพี่น้อง บอลคิงคัพ ไทยกับเอียงบอล ภาษาอังกฤษอะไรนะ ประเทศเอียงวะ อ่านยากนะวะ
ตอนเปิดเสียงพูดถึงเลย
ประเทศเอียงบอล อ่านดิ
เรียบร้อย
โอ้ เดี๋ยว โอ้ ไป
เปิดปุ่มใส่ อดิศรเลยวะ โอ้ ถึงมือมัน
เอาเสื้อดำเหรอ
ของเราเสื้อขาวตัวใหญ่ๆ เหรอ
นะ
เสื้อขาวเนี่ยเรา มาไทย อันประเทศนอก เสื้อดำประเทศนอก
อืม เสียงไทย
ไทยเสื้อขาว
เสียงไทย
ไม่ใช่
ว่า
ก็หน้าตา
เราจริงจังนิดนึง
เราหน้าตาอะไร
เออแม่นเสือดำไทยเป็นไงรอ
อืม เสื้อดำไม่ใช่เสื้อดำประเทศเขา
ร้อน ตั้งรวมแบบ
ยังเอา
เอาไข่ทั้งหมดจ้ะ
อืม
จาก เอาไข่นุ่ม นุ่ม ไม่ใช่จ้ะ แบบนี้ ใส่เบ็ดบ่ได้จักตัวเนาะ ไม่ได้จ้าเลย ทำไม
ปานก็บ่ได้หิวเหงื่อซุมื้อเด้อเฮ้ย ปานนี้มันก็กินข้าวอิ่ม อืม อืม น้ำขาดเนาะหั่นเขาเจ้าให้ใส่หม้องบ่ก่อน
น้ำลงหรือเปล่า
หืม
เอาลงบ่
มันคือใจเจ็บ
น้ำบ่ที่ไหน
ไปหมองกินจับ
อืม
หน้าตาแจกก็จะได้ปลาอะไรจ้ะ
อืม
ผู้ใดสิไป กินตัวทำเดี๋ยวโป้เห็นเนาะ
หอยก็มีกันเลยเนาะ บ่
อืมมีจ้ะ
เอาหำแต่ละเที่ยนี่กินตั๊กแตนหมด10ตัวก็บ่ออก
น้ำลูกไก่
มันมาก่อน
อืม
หาตั๊กแตนมาสั่นเนี่ย ปวดก็ปวด ของมึงกี่ <laughs> ก็แบบบ้านๆเฮานี่ก็ครับ มันบ่แม่
แม่เอาเข้าไปนะ อันนี้ดำหน้าแบบแกน
บ้านเฮามันก็ มีสูตรมีหยังนี่พี่น้องอีปิงเขา เว้าบ่สุภาพเด้อเขาด่าเขาก้นเขาหำ
แต่ตัว
จังซี่ เออเขาตูดจังซี่ เขาเจ้าก็มีวิธีแก้กินตั๊กแตน
เขาจู
ไปเจอนี่เนี่ย ระวังกัน
กินตั๊กแตนมันก็ออกเรื่อง แต่ว่าทางหน้าทางที่เขาเจ้า มันติดถ้ำ มองน้องฉันจ่อยไป ใส่มองใส่หยังอีปิงเนี่ยตัวยังไงปิงเข็มอีปิง
นี่มัน ยิงข้าว
อีปิง
ไม่สวย
ข้าม แล้วตัวยังไงครับ
เอาไปได้นะ
ดูดเลือด ก็หน่อยบริยานหรอกก็หน่อยตักจี้
นะครับ
เวลาอีปิง เขานั่นเขานี่ หรือซ่อนเล่นนี่หยังเพิ่นก็เอาตั๊กแตนมากิน นั่นแม่เนาะ
ของข้าวแต่ว่า
บ่แม่นของข้า มันเป็นยาแก้เนาะ
เนาะเดี๋ยวเขียนข้าวเด็กนะ
จะพอจะแม่เขาเจ้าผ้าเห็ด กินตั๊กแตนเด็ดทานบ่ออกก็ไปหาหมอ วิธีแบบบ้านๆรักษา การท่านด่วนก่อน ถ้ามันบ่ออกจะไปหาหมอ แต่ว่าส่วนมากมันสิออกก่อน คิดมึง มันดูจะอยู่ขาเลือดหน่อยย้ำยังเนาะ
เขาด้วยค่ะ
อะไรกันนะ
เขาด้วยนะ
ช้านไปดูดอยู่ข้างในอะมันจะเป็นตัวใหญ่ทำไหน แต่ว่าแต่หน่อยสิ เฮ็ดผลิตภัณฑ์ ข้าวปิงตั๊กแตน กินสูตรนี้เข้าไปตั๊กแตนออกจากหำจากฉี่ ขอเถิด
จู
ลูกก็ว่ามันแม่นพ่อก็ว่ามันแม่น
ขอโทษขออภัยไปนะครับ
จูหรือว่า
บ่แม่นอันนี้มันเป็นเรื่องจริงของชาวนา
เรียบร้อยโอ้ย
วิถีชีวิตบ้านๆเฮาอีหลีแม่
แม่
เป็นบ่ล่ะ แนะนำเพิ่นบอกว่า ไปกลางทุ่ง ไปสอนทุ่งสอนหัวเจออีปิง
ว่า
เขา
ถ้าบ่อยากให้มันไกลถ้าเจ้าก็เอานั่นก่อนสิลงน้ำเอายาสูบเนาะ
แล้ว
ยาสูบยาเส้นน่ะ
เป่าเลย
เป่าใส่ก็ได้หรือว่ามัดใส่ขาสูงมันก็สิบ่ไกล
เป่าใส่แส
เป่าจะแผลหรือแผลที่เฮาสิมีเลือด
ถ้าอีปิงกัดน่ะก็เอายาสูบใส่เลือดกระสือ
แผลที่เฮาสิมีเลือดนะครับ
นี่ หรือว่าลงน้ำก็เอายาสูบใส่กระเป๋าเสื้อหรือใส่ขา
อ๋อถึงว่า
อีปิง มาไก่
มื้อนั้นลุงเอายาซ่องใส่นี่
ครับ
แม่นตรงนี้
บ่
มันเลยบ่กัดลุง
ครับ มันเกี่ยวกันบ่เดือกน้ำลูก
มันมาถึงน้ำ
มันบ่แม่น
ยาเส้นถึงน้ำ
เดี๋ยว
มันเดือกน้ำครับ
อืม
ลุงย่านยาสูบลุงเปียกลุงเอายาซ่องใส่นี่ห้องแมนลุงถือกัดผู้เดียวลุงบ่มีเลยมื้อนั้น
มันบ่เกี่ยวกัน
แสดงว่า
ลงน้ำอยู่บ่
ฮะ
ลงอยู่เต็มคน
ลงกับลงไปน้ำมันแต่ว่าเฮายาสูบใส่
เจ็บตัว กับเรา
แต่ว่าเป็นยาซ่องมันบ่แม่นยาเส้นนี่ล่ะให้
มันถึงน้ำบ่ล่ะมันได้กินอยู่บ่
บ่
บ่ถือแล้วเฮาย่านเฮาเปียกเนาะ
กับลำมัน
ซองละ
มันสิได้กินอยู่บ่วะบ่ได้ละ
60 70 บาทเนาะเฮาก็ไว้นี่
บ่ได้ มันต้องเดือกน้ำ
มันต้องถึงน้ำ
มันก็บ่กัดเฮายังสงสัยมันย่านว่ะ เบิ่งเนี่ย
กินไปพูดไปพี่น้อง เบิด
แสดงว่า สูตรโบราณก็ได้
ยามเหมือนผู้สาวได้สิเพิ่นไปลกผีลกหยังมาแม่ เพิ่นสิเอา ปูนขาวกับยาเส้น ยาเส้นทาทาทาแล้วก็เอาใส่ผสม
ทำมากผู้เฒ่ามันอุดแผลเวลาปิงกินบ่ต้องฆ่ามันพี่น้อง ให้ผู้เฒ่า ทุ่มน้ำหมากใส่มันสิหลุดไปเอง
ปูนกับยาเส้น ยา
ให้หมดกัดอย่าง
มดแดงก็ได้ ครับ ทางที่ดีอ่ะ คือ เขาเจ้ายำหมากอยู่น่ะเขาเจ้าคล้ายๆว่า มันก็บ่สุภาพเนาะ
บ้วน
เหยาะลงอ่ะ
ผมว่า
ออกเลย
เออ
หรือ
ออก ออกไอ้เลย
เอาปลากระป๋อง เอาผัก แซ่บเนาะ
ใบกะเพรา
แล้ว
กินแล้ว
กินลูกกิน อิ่มมาจ้ะ
เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
โอ้
เออ เจ็บศอกครับ อดิศร โอ้มันโผล่งามเลย นะ อื้อหือมันบ่กดลง
เดี๋ยวก็เตะไปค่ะ เดี๋ยวก็ปัง
เขาเตะศอกมันกันเห็นไหม คือเขาเตะ
แต่มันพับนั่นนะแบบ มันจะเสร็จเป็นสอง อู้เรียบร้อยอุ้ยทิ้งก่อน
สู้ไทยไม่ได้หรอ
ไทยจริงเลย
ถ้าเล่นแนวนี้สู้ไทยไม่ได้หรอ ฮะ ขอบาย วันเทศเศษอาหารไปให้หมาเลยนะ ปลา
หมาเราหรือหมาเนี่ย
หมาโน่น
หมาเรา
หมานาเนี่ยมีประโยชน์ เฝ้าวงเฝ้าของ
อุ้ยเห็นแน่เนี่ย
แล้วร้านนี้เนี่ยปวดเฮี้ยน
เอาถุงขาวให้แม่
แต่มันกินคือเก่าเหรอวะ
กินที่เก่า เอาตะกร้าเอาหนึ่งไปขวาน
เพื่อหมาหน้ามันต้อง เลี้ยงดูพิเศษเนี่ยเพราะว่ามันไล่ โจรขโมยเฝ้าคงเฝ้าของครับ
เอาถุงมาใส่ไว้
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มาริควรบ้านกินข้าวนำกันแซ่บๆกับบรรยากาศ อยู่เฮียนครับบ่แม่นอยู่นอกทุ่งมื้อเนี่ย
อยู่หน้าเอ้ย
ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง